สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องเทคโนโลยีกับเรานะคะ ช่วงนี้ถ้าใครตามข่าว AI เนี่ย โอ้โห มีเรื่องน่าตื่นเต้นใหม่ๆ ออกมาตลอดเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการสร้างภาพ การแก้ไขภาพดิจิทัล ล่าสุดมีชื่อหนึ่งค่ะ ที่แบบกลายเป็นไวรัลเลย คนพูดถึงเยอะมาก Nano Banana ค่ะ มันคืออะไรกันแน่ และทำไมจู่ๆถึงดังเปรี้ยงขึ้นมา แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ มันจะมาเปลี่ยนวิธีที่เราทำงานกับรูปภาพไปเลยหรือเปล่าคะ วันนี้แหละค่ะ เราจะมาคุยกันให้ลึกเลย แกะกล่องทุกมุมของเจ้า Nano Banana เนี่ย ซึ่งตอนนี้เรารู้ชื่อทางการแล้วนะคะว่าเป็น Gemini 2.5 Flash Image จาก Google นั่นเอง ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยค่ะ ทั้ง paper วิจัยตัวเต็ม บทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ คนเลย แล้วก็มีบทความที่เปรียบเทียบกับ AI ตัวอื่นๆโอ้แล้วก็มีfeedback จากคนที่ได้ลองใช้จริง ๆ ด้วยค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัด ๆ กันไปเลย เป้าหมายวันนี้คืออยากจะกลั่นออกมาให้เห็นชัด ๆ ค่ะว่า อะไรคือหัวใจของเทคโนโลยีนี้ อะไรที่ทำให้มันเจ๋ง แล้วมันสำคัญยังไงกับคนที่ทำงานสร้างสรรค์ คนที่สนใจ AI หรือแค่คนที่อยากรู้ว่า เอ๊ะ โลกเทคโนโลยีมันไปถึงไหนแล้วนะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องเคลียร์นิดนึงคำว่า Nano Banana เนี่ย เออ จริง ๆ แล้วมันมี 2 ความหมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องบอกงี้ก่อนเลย คือในวงการ AI ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย Nano Banana มันเป็นเหมือนชื่อเล่นหรือ codename ของโมเดล AI สร้างภาพ แก้ไขภาพตัวล่าสุดของ Google ชื่อจริง ๆ ที่เปิดตัวคือ Gemini 2.5 Flash Image ครับ เปิดตัวปี 2025 นี่แหละ จุดเด่นมาก ๆ เลยคือมันแก้ภาพได้เนียน แม่นยำสมจริง แค่เราพิมพ์บอกเป็นภาษาธรรมดาธรรมดาเลย
อ๋อ ค่ะ
ส่วนอีกความหมายหนึ่ง อันนี้อาจจะคนละวงการกันเลย คือทางวิทยาศาสตร์ทางการเกษตร เขาจะหมายถึงกล้วยนาโนจริง ๆ เลยครับ คือเอานาโนเทคโนโลยีมาใช้กับกล้วย อาจจะเพื่อเพิ่มสารอาหารหรือให้มันทนทานขึ้นอะไรแบบนี้
อ๋อ เป็นเรื่องของกล้วยจริง
ใช่ครับ ก็น่าสนใจนะ แต่วันนี้เราจะโฟกัสที่ตัว AI เนี่ยแหละครับ
ๆ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้ที่มาของ AI ตัวนี้ก็น่าสนใจนะคะ คือไม่ได้แบบเปิดตัวตูมตามแต่แรก แต่ไปโผล่เงียบๆก่อนบนแพลตฟอร์มทดสอบ AI ชื่อ LA Arena ใช่ไหมคะ แล้วคนก็ไปเจอไปลองใช้กันเอง
ครับ ใช่เลย อยู่ๆ ก็โผล่มาแบบไม่มีชื่อ ไม่มีใครรู้ว่าใครทำ แต่พอคนลองใช้เทียบกับตัวอื่น เฮ้ย มันเก่งมาก ผลลัพธ์ดีกว่าชัดเจน ก็เลยเกิดเป็นกระแสแบบปากต่อปาก คนก็สงสัยกันว่า เอ๊ะ ของใครกันแน่
แล้วก็เริ่มมีคนเดาว่าเป็น Google ใช่ไหมคะ ยิ่งพอมีพนักงานหรือแม้แต่ CEO เขาโพสต์รูปกล้วย banana อีโมจิกล้วยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่กลายเป็น #nanobanana viral ไปเลยครับ แบบว่า เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นของ Google จริง
แล้วสุดท้ายก็คือเฉลย
ๆ ครับ ในที่สุด Google ก็ออกมายอมรับ เปิดตัวเป็นทางการเลยในงาน Made by Google 2025 เมื่อ 26 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองที่ Googleplex ยืนยันว่าไอ้เจ้าโมเดลลึกลับบน LM Arena เนี่ย ก็คือ Gemini 2.5 Flash Image AI ตัวใหม่ของเขาจริงๆ
อืม
แล้วที่น่าสนใจคือเขาไม่รอช้าเลยนะ เปิดตัวปุ๊บ เริ่มเอาไปใส่ในผลิตภัณฑ์เลย เริ่มจากมือถือ Pixel 10 กับ Pixel 10 Pro ก่อนเลย แล้วก็ใน Gemini App ใน Google Workspace
โห เร็วเหมือนกันนะคะ
ครับ เหมือนว่า feedback ดีมาก ๆ จากตอนทดสอบบน LM Arena นะครับ คงมีส่วนช่วยให้ Google ตัดสินใจปล่อยของเร็วขึ้น
ค่ะ ทีนี้พอรู้ที่มาที่ไปแล้ว มาถึงเรื่องสำคัญเลย ความสามารถของมันทำไมคนถึงกับต้องว้าวขนาดนั้นคะ มันทำอะไรได้บ้างที่ AI ตัวอื่นทำไม่ได้
จุดที่ผมว่ามันเปลี่ยนเกมเลยนะ คือความสามารถในการแก้ไขภาพด้วยภาษาธรรมชาตินี่แหละครับ คือมันเปลี่ยนวิธีคิดไปเลย จากเดิมเราต้องแบบเข้า Photoshop ใช้เครื่องมือ Selection สร้าง layer ยุ่งยากไปหมด
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ตอนนี้แค่พิมพ์บอกเลย เช่น เปลี่ยนชุดผู้หญิงคนนี้เป็นเดรสผ้าไหมสีน้ำเงินเข้ม หรือทำให้ฉากหลังเป็นถนนตอนกลางคืน มีไฟนีออนฝนตกตกๆหน่อย
โห แค่นี้เลยเหรอคะ
ครับ แล้ว AI มันเข้าใจคำสั่งที่ซับซ้อนแบบนี้ได้ แล้วก็เปลี่ยนภาพให้เราเลย โดยที่องค์ประกอบอื่นที่ไม่ได้สั่งแก้ มันยังคงเดิมอยู่
ฟังดูเหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวเลยนะคะเนี่ย แล้วเบื้องหลังมันทำงานยังไงคะ ถึงเข้าใจที่เราพิมพ์บอกได้ขนาดนั้น
หัวใจหลักๆ เลย มันอยู่ที่สถาปัตยกรรมข้างในครับ เขาเรียกว่า Multimodal Diffusion Transformer หรือสั้นๆว่า MMDT
MMDT
ครับ ตัวนี้มันถูกออกแบบมาให้เก่งเรื่องการเชื่อมโยงระหว่าง ภาพกับข้อความโดยเฉพาะเลย ว่ากันว่าเข้าใจความสัมพันธ์นี้ได้ดีขึ้นถึง 40%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆ มันเลยตีความได้ว่า อ๋อคำสั่งนี้หมายถึงไอ้แก้ตรงนี้นะ ต้องปรับแสงแบบนี้นะ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเลือกพื้นที่เองเลย
อืม เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนคุยกับคนที่เข้าใจทั้งภาษาและเข้าใจรูปภาพไปพร้อม ๆ กัน
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
แล้วอีกเรื่องที่เห็นคนพูดถึงเยอะมาก แล้วก็เป็นปัญหาโลกแตกของ AI สร้างภาพมาตลอด คือเรื่องความต่อเนื่องของตัวละคร อันนี้เห็นว่า Nano Banana ทำได้ดีมากเหรอคะ
โอ้ อันนี้คือจุดแข็งสำคัญมาก ๆ อีกจุดเลยครับ Gemini 2.5 Flash Image เนี่ย มันสามารถรักษาเอกลักษณ์ของตัวละครได้ดีมากจริง ๆ ทั้งหน้าตา ลักษณะเด่นหรือแม้แต่อารมณ์บนใบหน้าเนี่ย เขาว่าทำได้แม่นยำถึง 90-95%เลยนะ
โห เยอะมาก
ใช่ครับ ถึงแม้เราจะสั่งเปลี่ยนฉากหลัง เปลี่ยนเสื้อผ้า หรือเปลี่ยนสไตล์ภาพไปเลยก็ตาม หน้าตัวละครยังเป็นคนเดิมอยู่ อันนี้แก้ปัญหาใหญ่ที่ AI ตัวอื่นมักจะพลาดคือ พอแก้ภาพปุ๊บหน้าเพี้ยนกลายเป็นคนละคนไปเลย
นึกภาพออกเลยค่ะ แบบนี้เข้าไปใช้ได้เยอะเลยสิคะ ทั้งทำ AI Influencer ที่หน้าต้องเป๊ะตลอด หรือทำ Storyboard ทำการ์ตูนเป็นตอนๆที่ตัวละครต้องหน้าเดิมทุกช่อง
ใช่เลยครับ เหมาะมากกับงานที่ต้องการความ consistent ของ character แล้วก็มีอีกอย่างคือการแก้ไขหลายขั้นตอนหรือ multi-step editing คือมันรับมือกับคำสั่งที่ซับซ้อนมากๆ แบบมีหลายเงื่อนไขซ้อนกันได้ค่อนข้างดี เช่น เราอาจจะสั่งยาวๆเลยว่า เอาตัวละครซ้ายไปวางบนดาวอังคาร ส่วนตัวละครขวาให้เปลี่ยนชุดเป็นนักบินอวกาศ แล้วเพิ่มยานอวกาศข้างหลังด้วย อะไรแบบนี้
โห สั่งยาวขนาดนั้นได้เลย
ครับ มันพยายามแยกแยะและทำตามให้ได้ค่อนข้างแม่นยำ ไม่สับสนง่าย
แล้วเรื่องความเร็วล่ะคะ เห็นว่าเร็วมากเหมือนกัน
ๆ เร็วมากครับ อันนี้เป็นอีกอย่างที่ทำให้คนใช้แล้วรู้สึกว้าว คือมันสร้างหรือแก้ภาพขนาดประมาณ 1 ล้านพิกเซลเนี่ย ก็ 1024คูณ1024 ใช้เวลาแค่ 1-2 วินาทีเอง
ฮะ จริงเหรอฮะ เร็วขนาดนั้นเลย
ครับ เร็วกว่าคู่แข่งหลาย ๆ ตัวเป็นเท่าตัวเลย แถมเขายังบอกว่าประหยัดพลังงานกว่าเดิมด้วยนะ ประมาณ 15%ความเร็วระดับนี้มันเปลี่ยน workflow การทำงานไปเลย จากที่ต้องสั่งแล้วนั่งรอกลายเป็นแบบ โต้ตอบกันได้เกือบจะทันทีเลย
เหมือนทำงานแบบ interactive มากขึ้นจริง ๆ นะคะ แล้วเวลาเราสั่งแก้เฉพาะจุดเนี่ย มันไปกระทบส่วนอื่นของภาพไหมคะ เช่น พวกพื้นหลัง แสงเงาเดิม
จุดนี้ก็ทำได้ดีครับ เขาเรียกว่าการรักษาองค์ประกอบฉาก scene preservation คือมันฉลาดพอที่จะรู้ว่า อ๋อ เราสั่งแก้แค่ตรงนี้นะ ส่วนอื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยว เช่น แสงเงาพื้นหลังเดิม มันก็จะพยายามเก็บรักษาไว้ให้สมจริงที่สุด ทำให้ภาพที่แก้แล้วมันดูเนียน ไม่โดด ไม่รู้สึกเหมือนเอาอะไรมาแปะทับแบบหลอก
ๆ อืม ดีจังเลยค่ะ
ๆ ครับ นอกจากความสามารถหลัก ๆ พวกนี้ก็ยังมีฟีเจอร์อื่น ๆ อีกนะครับ อย่าง Multi Image Fusion อันนี้คือเอาภาพหลาย ๆ ใบมาผสมกันเป็นภาพเดียวได้เลย สูงสุด 3 ภาพ แล้ว AI ช่วยปรับแสงสีขนาดให้มันดูกลมกลืนกัน
โห เจ๋งค่ะ
หรือ Narrative Generation อันนี้คือสั่งให้สร้างเป็นชุดภาพต่อเนื่องเลย เช่น 8 ภาพ หรือ 12 ภาพเพื่อเล่าเรื่อง โดยที่ตัวละครก็ยังหน้าเดิมอยู่
โอ้โห ฟังดูเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากเลยค่ะ แล้วความสามารถเยอะขนาดนี้ พอเอามาใช้จริง ๆ ในโลกเราเนี่ย มันเอาไปทำอะไรได้บ้างคะ หรือมันกระทบวงการไหนเป็นพิเศษ
โอ้ประโยชน์เยอะเลยครับ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ นี่เห็นภาพชัดมาก พวกศิลปินดิจิทัล คนทำคอนเทนต์เนี่ย ก็เอาไปสร้าง AI Influencer ที่หน้าตาไม่เพี้ยนได้ หรือทำสตอรี่บอร์ดทำซีรีส์ภาพเล่าเรื่อง หรือแม้แต่เปลี่ยนสไตล์ภาพ เช่น จากภาพถ่ายให้เป็นภาพวาดลายเส้น โดยที่องค์ประกอบหลักยังอยู่ครบ มันช่วยลดเวลาทำงานซ้ำๆไปได้เยอะเลย
ค่ะ
แล้วในวงการอีคอมเมิร์ซนี่ก็เปลี่ยนวิธีการทำงานกับรูปสินค้าไปเลยนะครับ สามารถสั่งแก้รูปสินค้าที่เหลือเยอะๆได้ เช่น ลบพื้นหลังทีเดียวหมดเลย หรือเติมของตกแต่ง เปลี่ยนสีสินค้า หรือแม้แต่เปลี่ยนฉากหลังให้เข้ากับเทศกาลต่างๆ ด้วยคำสั่งเดียว
โห สะดวกมาก
ครับ มีเคสตัวอย่างจากแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่เขาใช้เทคนิคคล้ายๆ กันนี้ สร้างภาพสินค้าให้หลากหลายขึ้น พบว่ายอดขายหรือ conversion rate เพิ่มขึ้นถึง 34%เลยนะ
โห ไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนการตลาดโฆษณาก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน เช่น สร้างแคมเปญที่ภาพลักษณ์ของแบรนด์ หรือตัวละครที่ใช้มันดูสอดคล้องกันไปหมด ลดการพึ่ง stock photo หรือลดต้นทุนการถ่ายทำใหม่ๆ มีตัวอย่างจากสตูดิโอเกมเขาใช้ AI สร้างภาพตัวละครประกอบ หรือ NPC ในเกมเนี่ย ได้จำนวนมากโดยที่ต้นทุนลดลงมหาศาลเลย จากเป็นแสนดอลลาร์เหลือแค่หลักหมื่น
อืม แสดงว่ามันช่วยทั้งเรื่องไอเดียสร้างสรรค์ แล้วก็เรื่องประสิทธิภาพลดต้นทุนด้วย
ถูกต้องครับ แล้วก็ยังมีศักยภาพในด้านอื่นๆอีกนะ เช่น วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี อาจจะเอาไปช่วยวิเคราะห์ภาพทางการแพทย์ สร้างภาพเสมือนจริงสำหรับ AR VR ทำ simulation หรือจำแนกภาพทางชีววิทยาอะไรพวกนี้
ค่ะ
ซึ่งอาจจะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นหน่อย แต่ก็มีแนวโน้มที่ดีครับ
ค่ะ แล้วที่เมื่อกี้เราพูดถึงความหมายที่ 2 ของ Nano Banana ที่เป็นเรื่องเกษตร อันนั้นพอจะเล่าสั้นๆ ได้ไหมคะว่ามันเกี่ยวกับอะไร
อ๋อ ได้ครับ อันนั้นก็เป็นนวัตกรรมเหมือนกันนะ แต่คนละสายกับ AI คือจะเป็นการใช้นาโนเทคโนโลยีกับกล้วยจริง ๆ เช่น พัฒนาปุ๋ยนาโนคีเลต อันนี้มีหน่วยงานอย่างนาโนเทค สวทช ของไทยทำวิจัยร่วมด้วยนะครับ หรือทำเป็นฟิล์มนาโนเคลือบผิว เพื่อยืดอายุหลังเก็บเกี่ยว หรือทำให้ทนโรคทนแมลงได้ดีขึ้นอะไรทำนองนั้นครับ
อ๋อ เป็นนวัตกรรมเพื่อการเกษตร
ใช่ครับ คนละเรื่องกับ AI แก้ภาพที่เราคุยกัน แต่ก็น่าสนใจในแง่เทคโนโลยีเหมือนกัน
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ กลับมาที่ AI ของเราเก่งรอบด้านขนาดนี้ แล้วถ้าต้องเทียบกับ AI สร้างภาพตัวอื่น ๆ ที่เขาดัง ๆ อยู่แล้วในตลาดล่ะคะ จุดไหนที่ Gemini 2.5 Flash Image หรือ Nano Banana มันเหนือกว่าจริง ๆ คะ
ถ้าดูจากข้อมูลเปรียบเทียบนะครับ โดยเฉพาะบน Leaderboard ของ LM Arena ที่เขาให้คนเข้าไปทดสอบแบบไม่รู้ว่ากำลังใช้ตัวไหนอยู่ Blind Test ปรากฏว่า Nano Banana เนี่ยขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งเลย ด้วยคะแนน ELO ที่ 1,362 คะแนน
ครับ
เป็นระบบคะแนนที่ใช้วัดระดับฝีมือสัมผัส คล้ายๆ ในวงการหมากรุกหรือเกม คะแนน 1362 นี่ถือว่าสูงมาก ทิ้งห่างอันดับ 2 อย่าง Flux One Context Max ที่ได้ 1,191 คะแนนไป พอสมควรเลย
อืม แล้วถ้าเทียบเป็นด้านๆล่ะคะ กับคู่แข่งดัง ๆ ตัวอื่น
ครับ ถ้าจะให้สรุปแกนหลักๆ ที่มันดูเหนือกว่านะครับ ถ้าเทียบกับ Flux AI ตัว Nano Banana จะเร็วกว่าชัดเจน บางทีเร็วกว่า 3-8 เท่าเลย แล้วก็เก่งกว่าในการแก้ไขเฉพาะจุด โดยที่เราไม่ต้องไป masking หรือเลือกพื้นที่เอง ถ้าเทียบกับ Midjourney อันนั้นอาจจะเด่นเรื่องสไตล์ภาพที่อาร์ตมากๆ จินตนาการล้ำๆ แต่ Nano Banana จะชนะในแง่ของการทำตามคำสั่งหรือ prompt ได้แม่นยำกว่า โดยเฉพาะคำสั่งที่ซับซ้อน แล้วก็เรื่องการแก้ไขภาพเดิม
อ๋อ คือ Midjourney อาจจะสวย art แต่ Nano Banana แม่นยำกว่า
ใช่ครับ ทำตามที่เราสั่งได้ตรงกว่า แล้วก็ถ้าเทียบกับ DALL-E 3 หรือ Stable Diffusion 3 เนี่ย ข้อมูลทางเทคนิคเขาบอกว่า Nano Banana มีคะแนน FID ต่ำกว่า คือภาพสมจริงกว่า ตัวเลขยิ่งต่ำยิ่งดี แล้วก็คะแนน Prompt Adherence สูงกว่า คือทำตามคำสั่งได้ดีกว่า การสร้างตัวหนังสือในภาพก็แม่นกว่าด้วย
ค่ะ
ส่วนถ้าเทียบกับ ChatGPT Image Generator อันนี้จะเป็น feedback จากผู้ใช้ซะส่วนใหญ่ เขาบอกว่า Nano Banana ให้ผลลัพธ์ที่ดูมีรายละเอียดสภาพแวดล้อม เช่น แสงเงาเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกเนี้ยสมจริงกว่า
สรุปก็คือจุดแข็งที่ทำให้ Nano Banana มันโดดเด่นออกมาจริง ๆ ก็คือการผสมผสานกันระหว่างความแม่นยำในการทำตามคำสั่งที่ซับซ้อน แล้วก็ความต่อเนื่องของตัวละครที่ดีมากๆ แล้วก็ความสามารถในการแก้ไขที่ทั้งเร็วและฉลาด เหมือนมีผู้ช่วยเก่งๆ อยู่ข้างๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
แต่ก็นะคะไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ100%ฟังดูเหมือนจะดีไปหมดเลย แล้วจริง ๆ มันมีข้อจำกัดหรือจุดที่ยังต้องระวังอยู่บ้างไหมคะสำหรับ Nano Banana
มีแน่นอนครับ จาก feedback รีวิวต่างๆ ก็มีประเด็นที่ผู้ใช้เจออยู่บ้างเหมือนกันครับ อย่างแรกคือความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ในภาพหรือ artifacts บางทีก็ยังเจอปัญหาคลาสสิกอยู่ เช่นมือ นิ้วเพี้ยนๆ หรือเงาสะท้อนในภาพมันดูผิดทิศผิดทาง หรือบางทีภาพมันดูเกลี้ยงเกินไปหน่อย ขาดความสมจริงนิด
อ๋อ ยังมีอยู่บ้าง
ๆ ครับ แล้วก็การสร้างตัวหนังสือในภาพถึงจะบอกว่าดีขึ้น แต่ก็ยังเป็นจุดอ่อนอยู่ บางทีตัวหนังสือก็ยังเพี้ยนๆ หรืออ่านไม่ออก ซึ่ง AI ส่วนใหญ่ก็ยังเจอปัญหานี้กัน อีกเรื่องคือความไวต่อ prompt ถ้าเราเขียนคำสั่งไม่เคลียร์หรือกำกวมไป ผลลัพธ์ก็อาจจะไม่ตรงใจ ต้องเรียนรู้วิธีเขียน prompt ให้มันเข้าใจง่าย ๆ หน่อย
ค่ะ ต้องฝึกเขียนเหมือนกัน
ใช่ครับ แล้วก็คุณภาพอาจจะไม่สม่ำเสมอ บางทีสั่งง่ายๆ ก็ออกมาดี แต่พอสั่งซับซ้อนมากๆ หรือใช้กับภาพต้นฉบับที่คุณภาพไม่ดี ผลลัพธ์ก็อาจจะ drop ลงไปบ้าง แล้วก็มีเรื่องข้อจำกัดด้านเนื้อหาครับ มันจะมีระบบ safety คอยกันอยู่ ไม่สร้างภาพที่ไม่เหมาะสม หรือภาพที่อาจจะดูสมจริงเกินไปในบางเรื่อง ซึ่งอันนี้ก็อาจจะจำกัดไอเดียสร้างสรรค์บางแนวได้
อืม เข้าใจได้ค่ะ
ครับ แล้วก็มีบางคนบอกว่าถ้าจะสร้างภาพคนจริง ๆ หรือคนดังเนี่ย โมเดลเก่าๆ บางตัวอาจจะยังทำหน้าเหมือนเป๊ะๆ ได้ดีกว่า แต่ถ้าเอาภาพคนดังนั้นมาแก้ไขต่อ Nano Banana จะเก่งกว่ามาก
อ๋อค่ะ แสดงว่าถึงจะเก่งมากแต่ก็ยังมีจุดที่ต้องพัฒนาหรือผู้ใช้ก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำงานกับมันอยู่ดีนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่ฟังแล้วแบบหูอยากลองใช้บ้างจังเลย จะไปหาลองได้ที่ไหนบ้างคะ แล้วเสียเงินไหม
ครับสำหรับช่องทางที่เป็นทางการของ Google เลยนะครับ อันแรกถ้าใครใช้มือถือ Pixel 10 หรือ Pixel 10 Pro ที่เพิ่งเปิดตัวเนี่ยเขาใส่มาให้ในเครื่องเลย ใช้ผ่านแอป Google Photos หรือ Gemini App ได้เลย เริ่ม 28 สิงหานี้ครับ
อ๋อ มากับเครื่องเลย
ครับ ส่วนผู้ใช้ทั่วไปก็ใช้ผ่าน Gemini App ได้เลยครับ คนที่ใช้ฟรีเขาให้โควต้าแก้ไขภาพ 100 ครั้งต่อวัน แต่ถ้าใครสมัคร Gemini Advanced ที่เสียเงิน จะได้โควต้าเยอะขึ้นเป็นพันครั้งต่อวัน
อืม ก็เยอะอยู่นะคะ
AI ให้ใช้ และสำหรับลูกค้าองค์กรใหญ่ๆ ก็จะมีผ่าน Vertex AI ครับ
แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะคะ ถ้าใช้ผ่าน API นี่แพงไหม
ถ้าคิดคร่าวๆนะครับ ตามราคาที่เขาประกาศมา จะตกอยู่ที่ประมาณ 0.039 ดอลลาร์ ต่อการสร้างหรือแก้ไขภาพหนึ่งครั้ง
0.039 ดอลลาร์
ครับ คิดเป็นเงินไทยก็บาทกว่าๆต่อภาพครับ ไม่ได้แพงมาก
อ๋อ โอเคค่ะ ไม่แพงอย่างที่คิด
ครับ นอกเหนือจากช่องทางทางการก็อาจจะมีช่องทางอื่น ๆ ที่เขาเอามาให้ลองเล่นฟรีบ้าง อย่าง LM Arena ที่เราพูดถึงตอนแรก ก็ยังเข้าไปลองแบบสุ่มเทียบกับตัวอื่นได้อยู่ หรือบางเว็บอย่าง Bailo.ai เขาก็อ้างว่าให้ใช้ฟรี หรือแพลตฟอร์มอย่าง Flux AI ก็อาจจะมีให้ลอง แต่พวกนี้ก็ต้องระวังนิดนึงครับ อาจจะไม่เสถียรฟีเจอร์ไม่ครบ หรือบางทีก็เจอเว็บปลอมหลอกเอาข้อมูลได้ ต้องเช็คดีๆ
ค่ะ ต้องระวังกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราก็ได้เจาะลึก Gemini 2.5 Flash Image หรือ Nano Banana กันมาพอสมควรเลย ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ อีกครั้ง อะไรคือสิ่งที่ผู้ฟังน่าจะจำติดตัวไปได้เกี่ยวกับเทคโนโลยีนี้ค่ะ
ครับ สรุปแก่นสำคัญเลยนะครับ อย่างแรก Gemini 2.5 Flash Image หรือ Nano Banana เนี่ย คือโมเดล AI สร้างและแก้ไขภาพตัวท็อปล่าสุดจาก Google จุดเปลี่ยนสำคัญคือมันทำให้เราแก้ไขภาพได้ด้วยภาษาพูด ภาษาเขียน ธรรมดาธรรมดานี่แหละ ทั้งง่ายและทรงพลังมาก จุดแข็งมาก ๆ คือความต่อเนื่องของหน้าตาตัวละคร consistency อันนี้ดีเยี่ยมเลย แล้วก็ความเร็วที่ทำงานได้เกือบเรียลไทม์ การเข้าใจคำสั่งซับซ้อน และการรักษาองค์ประกอบเดิมของภาพได้เนียนมากๆ
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มหาใช้ได้จริงแล้ว ผ่านมือถือ Pixel 10 ผ่าน Gemini App แล้วก็มี API ให้นักพัฒนาไปใช้ต่อได้ มีแววว่าจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงวิธีทำงานในวงการสร้างสรรค์อีคอมเมิร์ซการตลาดเยอะเลย แล้วก็อาจจะรวมถึงวงการอื่น ๆ ด้วยในอนาคต ถึงจะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง แต่ก็ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของ AI สร้างภาพเลยครับ ที่ทำให้การแก้ไขภาพที่เคยยากๆ เนี่ย มันเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะมาก
ค่ะ การมาถึงของ Gemini 2.5 Flash Image เนี่ยมันแสดงให้เห็นพลังของ AI ที่น่าทึ่งจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่การสร้างของใหม่จากศูนย์ แต่คือการเข้าใจแล้วก็โต้ตอบกับจินตนาการของเรา เพื่อแก้ไขสิ่งที่มีอยู่แล้วในโลกดิจิทัลได้อย่างละเอียดมาก ๆ เลย
ใช่ครับ ซึ่งมันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า ในเมื่อวันนี้ AI มันควบคุมปรับแต่งภาพนิ่งได้ละเอียดขนาดนี้ด้วยคำสั่งง่าย ๆ แล้วเนี่ย ก้าวต่อไปจะเป็นอะไร จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเทคโนโลยีระดับเดียวกันนี้ มันถูกเอาไปใช้กับภาพเคลื่อนไหวหรือวิดีโอแบบเต็มรูปแบบ ลองนึกภาพว่าเราสั่งแก้ซีนในวิดีโอได้เหมือนคุยกับผู้กำกับ หรือเปลี่ยนองค์ประกอบในฉากได้ทันที
โห
มันจะกระทบวงการบันเทิง การสื่อสาร หรือแม้แต่ความเข้าใจเรื่องความจริง ที่เราเห็นผ่านจอกันยังไงบ้าง และอีกประเด็นที่น่าคิดคือ พอเครื่องมือแก้ภาพเก่งๆ แบบนี้ มันเข้าถึงง่ายขึ้นมากๆ เนี่ย มันจะเปลี่ยนคุณค่าหรือความหมายของภาพถ่าย ภาพดิจิตอลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ในฐานะเครื่องมือสื่อสาร หรือแม้แต่หลักฐานไปยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าจะชวนให้ทุกท่านลองเก็บไปคิดต่อกันได้ครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ